กิจกรรมตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างศาสตร์สืบสานและก็ส่งเสริมสานต่อ ก็ขอมอบเอ็นประเคไมให้อาจารย์ไต่เนาะ
ดิฉันระพีพรทองมาก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เหตุที่มาก็คือ เรา
อาจารย์พุทธศิลป์จัดการธูปแล้วจ้ะจัดการธูป
พบปะ จากการดู TikTok ดู
จัดการธูปแล้วค่ะ
ทางสื่อนะคะ ผลปรากฏว่าหลายคนที่ ได้รับการบำบัดไปแล้วก็ มีความสุขนะคะ แล้วเรา เป็นผู้ที่ต้องการศึกษา การศึกษาไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ จะศึกษาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แล้วก็สิ่งที่ได้ก็คิดว่าจะเผื่อแผ่ให้คนมีความสุข ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิชกาหวังแก้ว ชื่อเล่นชื่อเหมียวนะคะ มาจากจังหวัดพิษณุโลกอำเภอนครไทยค่ะ คือได้ทราบจาก ดูสามีดูรายการ TikTok นะคะแต่ดิฉันก็สนใจแล้วก็อยากมาศึกษา เพราะว่าน้องสาวประสบอุบัติเหตุ
รดังอาบปรียวันเกิดนามสกุลปรียวันอยู่มาเที่ยวบ้านกลับบ้านเกิดอยู่อเมริกาค่ะ แล้วก็ได้ยินเพื่อนส่งข่าวมาใน YouTube มั่งใน TikTok มั่งส่งมาให้ดูเกิดความสนใจค่ะว่า คิดในใจว่าน่าศึกษานะ แล้วก็ ไม่ใช่สายดำนะเป็นสายขาว แล้วก็เป็นการช่วยเหลือประชาชน ชุมชนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยและอันนี้ทำด้วยใจเห็นและเห็นกับตาเลยค่ะว่าเหนื่อยแสนเหนื่อยก็ต้องช่วยเหลือแล้วก็ทำให้ถึงที่สุด ทำดีที่สุด เลยสนับสนุนโครงการนี้ต่อไปถ้ามีปัจจัยเพิ่มอีกก็จะมอบให้ค่ะ แต่ตอนก็ ดีใจมากค่ะดีใจมากก็มาลอง เป่าดู ครั้งแรกก็ยังไม่เท่าไหร่พอวันที่สองก็มีปฏิกิริยาทางร่างกายเกิดขึ้น แล้ว ก็มีความเชื่อมั่นค่ะมีความเชื่อมั่นในศาสตร์วิชานี้เพราะว่าปู่ย่าตายายก็เคยศึกษามา แล้วก็อยู่รัฐมิชิแกนค่ะ
รัฐมิชิแกน มิชิแกนใกล้แคนาดา
ในถ้าหายดีแล้วตัวเองรักษาหายดีแล้วตัวเองก็จะออกช่วยเผยแพร่ช่วยอาจารย์สนับสนุนโครงการนี้ค่ะ
เดินทางทั่วโลกเลยโอเค
ถ้าอาจารย์ไปอเมริกาก็ยินดีต้อนรับค่ะ
เย็น
สาเหตุปลื้มและปิติ ที่เห็นอาจารย์ไตร ได้ ศึกษาแล้วก็รวบรวม อันนี้ไว้ นะรู้สึกปลื้มมากๆเลยกลัวจะสูญหายเพราะตั้งแต่สูญหายตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5หรือยังไงเนี่ยบางตำรานะคะ คือศักดิ์สิทธิ์มากความจริงแล้วการจะโรคภัยไข้เจ็บหายเนี่ยคือต้องเรียนศาสตร์ ทางนี้ด้วยแล้วก็ทางแผนปัจจุบันด้วยโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายขาด
หนูชื่อจุฑามณีบวรจิตแสงมาจากบางปะกงค่ะ หนูเป็นมะเร็งแล้วก็ปวดขามากเดินไม่ได้ พอดีดูอาจารย์ไลฟ์จาก TikTok แล้วก็อาจารย์ให้คาถามา4 คำให้เวลาปวดก็ให้เอามือลูบแล้วก็เป่าออก แล้วหนูก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหนูหายหนูจะมาเรียน แล้วตอนนี้หนูหายหนูเดินได้หนูก็เลยมาเรียนค่ะ
กับ ครูเบนก็เพราะแม่แก้วค่ะต้องขอขอบคุณแม่แก้วค่ะที่แนะนำให้รู้จักอาจารย์ใจหลังจากนั้นก็ติดตาม TikTok ของอาจารย์ดูทุกวันทุกวันเลยค่ะก็มีแรงบันดาลใจที่จะอยากจะมาเรียนค่ะและยิ่งดูก็แบบ อยากจะมาเรียนแล้วเมื่อวานที่มาถึงนะคะก็ไปเจออาจารย์ที่โลตัสค่ะรู้สึกแบบปลาบปลื้มใจแบบสตันไปแป๊บหนึ่งค่ะแบบดีใจมากเลยค่ะแล้วก็บอกอาจารย์ว่าเดี๋ยวจะเข้ามาหาอาจารย์ค่ะแรงบันดาลใจที่จะมาเรียนวันนี้นะคะเพื่อจะไปรักษาพ่อแม่ค่ะที่แก่ชราแล้วแล้วก็คนในครอบครัวค่ะ
ภาพของแฟนเขาเปิดในไลน์ให้ดู ภาพของพระอาจารย์ปู่ไต ผมมองเห็นภาพองค์พ่อศิวะ <coughs> องค์พ่อศิวะมหาเทพเพราะผมบูชาอยู่แล้ว เกิดความเลื่อมใส เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าว่าไป ผมถอนเงิน นั่งรถบขส.มาเลยครับ มาถึงเมื่อวานนี้มานอนค้างนี้ในคืนหนึ่งเพราะผมเลื่อมใสในศรัทธาในการที่ช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือพวกลูกหลานทั้งหลายตัวเรา ครอบครัวเราและคนที่เรารู้จักเพื่อ คนไหนที่มีศรัทธาเราช่วยนั่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญารัตน์กรแก้วค่ะ มาจากประเทศโปรตุเกสค่ะ สาเหตุที่จูงใจที่มาที่นี่เพราะว่าเปิดร้านนวดที่โน่น แล้วตัวเองก็แขนหัก ก็คิดว่าจะรักษาตัวเองแล้วก็จะเอาไปดูแลลูกค้าที่ประเทศโปรตุเกสด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐนรีวิเศษสิงห์
รูปและ กับพระอาจารย์ปู่ไตค่ะ ก็รู้จักพระอาจารย์ก็ตอนที่ดู TikTok แล้วก็นำเพื่อนมาเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็คือถอดไข่ขาบ่าคอหายหมดเลยค่ะ ก็เลยตั้งใจวันนี้ไงก็จะมาเรียนวิชานี้เพื่อที่จะได้ไปรักษาพี่น้องทุกคนค่ะ หายจริงๆค่ะ
เป็นอะไรที่มาถอดไข่ตอนนั้น
ปวดขามากอกร้อนมากเลยค่ะ นอนก็ไม่ได้ค่ะ ครูเบนก็จำได้ <laughs> เขาบอกครูเบนว่าเนี่ยปวดครูเบนก็เลยบอกอ้าวยกขันเลยพอยกขันก็อธิษฐานแล้วครูเบนก็ให้ท่องคาถาบทใดก็ได้ที่เราท่องได้นะคะ ก็อธิษฐานจิตขอให้หายถ้าหายก็จะมาเรียนก็มาเรียนจริงๆวันนี้แหละค่ะ
บทใดก็ได้
สวัสดีค่ะจากขอนแก่นนะคะอัชราพันธ์วิเศษค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณเดชแจ๋วนะคะคนนี้ค่ะเขาเห็นอาจารย์ใน TikTok เขาก็ส่งมาให้เพื่อน ส่งทุกวันทุกวันเลยบอกว่าป้าพี่แจ๋วเราไปหาอาจารย์กันเถอะก็อธิษฐานจิตในด้านปัจจัยค่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นบุญวาสนาของเราสองคนที่จะได้ไปอ่ะขอให้เกิดอภินิหารขอให้เป็นไปได้ เขาหาตังค์ที่ไหนก็ไม่ได้เขา
ขาวงามข้าราชการบำนาญจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม แรงบันดาลใจคือเห็น หลายๆท่านเหมือนกันนะเห็นจาก TikTok เลยตัดสินใจตั้งแต่วันเห็นวันแรกแล้ว พอดีช่วงเมษาผมเห็นตอนช่วงเมษา ว่ารุ่นที่37 13 เมษาเต็มผมโทรมาถามครูเบนบอกว่าเต็มก็บอก ทางนั้นมาวันที่11รุ่น38โอเคผมมาทันทีครับผม
ไม่ได้มา ฉันชื่อชูสิงห์นะคะอยู่นราธิวาส ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เนี่ยอายุ 83 นราธิวาสนั่งรถไฟมา ใครบอกว่าอยุธยาไกล ใครบอกว่ากรุงเทพไกลต้องถามว่านราธิวาส
ครั้งนี้มารอบที่สองรอบแรกก็มาจากแม่บ้านก็ที่มารักษาอาจารย์ใจ ครับ สิ่งที่มาครั้งแรกนั้น ที่แม่บ้านก็มารักษาที่อาจารย์ปัดเป่าให้ พอปัดเป่าเสร็จที่แม่บ้านก็เคยโรคภูมิแพ้นะครับที่คันจะต้องกินยารักษา ก็รู้สึกหายตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวเรื่องยาเลิกกันไปละไม่ต้องนั่นกันละ และนอนสะดุ้งผวาเมื่อคืนเป็นบางครั้งอย่างเงี้ยก็หาย ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะแม่บ้านเชียร์มโนอาจารย์ไตมากเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมฮะ แต่หลายๆหลังจากนั้นมา ก็สังเกตว่าที่อาการภูมิแพ้ที่คันหรือว่า เรื่อง นอนทุรผวาอะไร ก็ หายไปไม่เป็นปกติ นะครับ ทีนี้แม่บ้านก็เลยบอกว่า เมื่อสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าคราวนี้มาครั้งที่สอง ผมเลยมาเรียนเรื่องคาถาปัดเป่านะครับด้วยความศรัทธาของอาจารย์อย่างนี้ ขอบพระคุณ
สาธุ
ค่ะเรื่องสายตานะคะแล้วก็เป็นนอนสะดุ้งแล้วก็ เป็นภูมิแพ้และไหล่ก็เจ็บไปหาหมอรักษาเป็นปีแล้วค่ะไม่หายแต่ไม่เห็นอาจารย์ใน TikTok แบบขำๆอะค่ะ คือดูไปแล้วก็หัวเราะไปท่านทำท่าทำทางยังไงไม่รู้ก็อธิษฐานอยากเจอ <laughs> แล้วก็มาดักเจอค่ะหนึ่งขำมากเลยค่ะ ขำแล้วเราก็เป็นคนขำตามอ่ะแล้วก็หัวเราะไปท่านทำท่าทำทางยังไงไม่รู้ก็อธิษฐานอยากเจอ <laughs> แล้วก็มาดักเจอค่ะหนึ่งขำมากเลยค่ะ ขำแล้วเราก็เป็นคนขำตามอ่ะก็หัวเราะตามนะคะ ค่ะแล้วก็อาจารย์เป่าให้ก็ตอนนั้นไม่หายค่ะพอลงมาถึงที่พักบ้านแม่แล้วหายทุกอย่างค่ะตัวเบาขึ้นแล้วหายแล้วนอนก่อนใครเลยพอรุ่งเช้าเอ๊ะเราก็ไม่ต้องใส่แว่นนะอะไรแบบนี้แล้วก็หายจริงๆค่ะก็เป็นสิ่งที่ ปาฏิหาริย์มากๆค่ะ
และเรียนท่านอาจารย์ไตร คือกระผมเนี่ยอยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ผมมา ให้อาจารย์เป่าระงับโรคเนื่องจากกระผมเป็นตาต้อมาตั้งแต่ปี 44 ผมก็ไม่ไปลอกผมก็ไม่ไปขูด พอดี มีเศรษฐีละไมกตัญญูที่แนะนำผมมา ผมก็มาร่วม ครั้งแรกครอบหม้อตัดต้อ ครั้งที่สองก็เมื่อ เสาร์ห้าที่ 13 เมษา และหลังจากนั้นมาอีก2 วันผมมาร่วมอีก2 ครั้ง ตาคุณในตาไอ้ เส้นคุณในดวงตาของผมข้างขวานี่ครับมันหายจากตัวขาวมันอยู่ มันครอบตาดำหมดแล้วผมมองอะไรไม่เห็น หลังจากที่ผมตัดต้อประมาณ3 ครั้งนี้ผมขมิบตาข้างหนึ่งผมมองเห็นยอดกิ่งไม้แต่ก่อนมองไม่เห็น แล้วไอ้ตาคุณในดวงตาตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันโล่งมันหาย ผมเลยเชื่อศาสตร์ตัวนี้นะครับ
ท่านผู้กำกับ
ครับผม ครับ ผมร้อยตำรวจเอกณภัทรพุทธิชน
คุณเบน
ซึ่ง เป่ามหาระงับนี่ ผมได้ติดตามเพจของอาจารย์ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามา จะเพิ่งได้เข้ามาเมื่อ ท่านรองต้น ซึ่งมาเรียนก่อนและได้แนะนำ แล้วก็ได้พามา ก็ ซึ่งจริงๆแล้วอยากเรียนตั้งนานแล้วครับแต่ ก็คิดว่า ในเมื่อ ถึงเวลา ก็ต้องได้มา เมื่อถึงเวลาแล้วก็ต้องได้มาจริงๆครับ ครับผมเรียกชื่อเล่นว่าผู้กองเวทก็ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้ เศรษฐีบางออนจากอเมริกาเม็กซิกัน ที่โปรตุเกสมีอยู่คนหนึ่งเคยมาเรียนแล้วนะครับมีบัณฑิตศึกษาเราอยู่
UK
UK ด้วยเหรอ มี UK ด้วย หลายรุ่นนะครับ ก็โมทนากับ
พี่น้องตั้งใจนะคะพิธีเร็วมาก
พี่น้องบัณฑิตศึกษาของเรา สามรุ่น38นะ จะบังเกิดขึ้นในโลก ในวันนี้ ในวันฤกษ์อันเป็นมงคล วันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้า และจิตวิญญาณทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
เป็นการสานต่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ด้วยได้อุปถัมภ์อุปถากได้ช่วยคนต่อไป นับไม่ถ้วน ฉะนั้นเป็นบุญวาสนาเป็นบารมีที่เรามาเจอกันเอกะแปลว่าหนึ่งวันนี้ ชายและหญิงมนุษย์ คือเป็นหนึ่งทุกท่านทุกคนเลยสาธุ สาธุ